เริ่มมีหวัง เปิดคำทำนาย สิบสี่ ปีที่แล้วหมอดูบอกไว้แบบนี้ เป็นอีกครั้งที่แฟนนางงามชาวไทยมีความหวังพร้อมกับส่งแรงเชียร์แรงใจให้อย่างล้นหลาม สำหรับ แอนโทเนียโพซิล ตัวแทนประเทศไทยเพื่อเข้าประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม กับภารกิจเตรียมคว้ามงจักรวาลมงที่ สาม ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ หลังจากที่แอนโทเนียได้เข้ากองเก็บตัวกับเพื่อเพื่อสาวงามก็ถือได้ว่าเป็นนางงามตัวเต็งอีกหนึ่งคนที่มี กระแสและถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก ทำให้แฟนนางงามชาวไทยรู้สึกใจมากันสุดๆว่า แอนโทเนีย จะสามารถคว้าได้มงกุฎ Miss Universe สองพันยี่สิบสาม มาให้กับประเทศไทยได้ ซึ่งเพจ เฟซบุ๊ก อวยไส้แตกแหกไส้ฉีกได้โพสต์ถึงเรื่องราวที่มีหมอตุ้ยเอ็กซเรย์ได้ทำนายเมื่อตอนปี สองพันเก้า ว่าอีก สิบสี่ ปีข้างหน้าประเทศไทยจะได้นางงามจักรวาลคนที่สามเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่มาจากภาคอีสาน โดยได้ระบุว่าเมื่อตอนปี สองพันเก้า ตอนนั้นประเทศไทยส่งตัวแทนไปประกวดนางงามจักรวาลคือคุณไข่มุกชุติมา ดุรงเดชะแล้วในรายการวาไรตี้รายการหนึ่งได้เชิญหมอตุ้ยเอ็กซเรย์มาดูดวงว่าปีนี้ใครจะได้มงกุฎมาใหญ่ หมอตุ้ยบอกว่าปีนี้ไทยจะไม่เข้ารอบ ซึ่งปีนั้นไข่มุกไม่เข้ารอบจริง แต่ก็ชนะใจแฟนๆนางงามกันมาก พิธีกรก็เลยถามว่าแล้วเมื่อไหร่ประเทศไทยจะได้นางงามจักรวาลหมอตุ้ยบอกว่าอีกสิบสี่ ปีข้างหน้าจะได้เป็นนางงามจักรวาลโดยตัวแทนนางงามจักรวาลเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่มาจากจังหวัดทางภาคอ อีสาน สิบสี่ ปีผ่านไปปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวแทนของประเทศไทยคือน้องแอนโทเนีย โพชิว เธอเป็นตัวแทนจากจังหวัดนครราชสีมาส่วนตัวก็ขอให้คำทำนายของคุณหมอตุ้ยเอ็กซเรย์เป็นจริงเสียทีเถอะเร อาจจะได้มีมงกุฎที่สามของประเทศไทยเสียที ดูจากรูปนี้แล้วอยากบอกว่าคาดหวังมากเลยครับ